สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับครูอ้อมอีกแล้วเด้อจ้า วันนี้เอาความน่ารักน่าสดใสของเด็กๆ มาฝาก เมื่อกี้พี่ถุงเงิน อันนี้พี่น้องมีตัง และก็นี่พี่เฉาก๊วยจ้า แนะนำตัวหน่อยจ้า ไว้ ไปจ้า แต่ละมื้อแต่ละเดย์ของเด็กๆ เด้อจ้า นี่จอบอะไรอะ จอบอะไรอะ แม่อย่ามากวนให้ แม่ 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 อ้ายเฮ็ดอีหยัง อย่ามายุ่งนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวอ้ายสิพาไปเล่น เดี๋ยว เดี๋ยวอีหล่าไปจอบตั๊กแตนยาย ตั๊กแตนแม่ก่อน ยามใดมันสิหลุดมาจักโตนะ จะได้สวบว่าซั่นแล้ว เฮ้ย แม่ง ฝนเล็บก่อน จอมยุทธต้องฝึกฝน นั่นนะฝน โอ้ย แม่ เบิ่งให้ของแน่แม่ครับ อีหยังละบาดนี้ เห็นบ่ครับ เฮ้ย จิ้งจก จิ้งจก จิ้งจกตัวนี้แม่ เอาให้ของเนี่ยครับ แม่ อิหยัง อิหยัง ไปเบิ่งกันเด้อ ไป เฮ้ย บ่เคยเห็นจิ้งจกแต่เฮือมอน้อยน้อย มอไหนไหม เฮ้ย บ่เป็นหยัง ได้ของเล่นมาใหม่แล้วนี่ เอามาเล่นใหม่แล้วนี่ ไปลักขนไก่มาแต่ไสละนาย แม่ อ้ายคือขี้ดื้อแท้ อีหล่าคือเรียบร้อยแท้ไหม อ้ายมึน อ้ายบ่มึนดอก อ้ายบ่มึนเด้ล่ะ อ้ายเรียบร้อยคือสิตาย อ้ายเรียบร้อย บ่มึนจั่งใดแม่ อีหล่าจั่งอยากนอน จั่งเห็นอ้ายมึน อีหล่าเรียบร้อยบ่ บ่มึนดอกครับ ผมบ่มึนเด้ล่ะครับ ผมบ่มึนดอก เฮ้ย อิหยังวะ อิหยังวะ เฮ้ย ไปเบิ่งกันเด้อ นั่นว่าบ่ขาดคำไปอีกแล้ว เฮ้ย อ้ายสมามึนแท้แม่จ๋า อีหล่าเรียบร้อยเด้ แม่นหยังอีกละบาดนี้ บอกว่าเรียบร้อยบ่พอมากวนอีหล่าอีหยังแม่ แม่ อ้ายกวนอีหล่าอีกแล้ว โอ้ย เด็กน้อยหมู่นี้แม่ สมาดื้อมามึนแท้ แม่ อ้ายกวนอีหล่าอีกแล้วแม่ แม่ อ้ายถุงกวนอีหล่าอีกแล้ว อย่ามานะ อย่ามานะ เดี๋ยวตบนะ เดี๋ยวตบนะ ตบตบ ไม่ไหวแล้ว เหนื่อยแล้ว เล่น เล่นจนหมดแรงแล้ว ขอ โอ้ย พักผ่อนสักหน่อย โอ้ย หลับสนิทเลยบาดนี้ แต่ละดื้อ แต่ละโต โอ้ย ท่านอนเจ้าแม่ ไม่อยากสิเพิด โอ้ย แม่ขอแตะหน่อยนิดนึง แตะ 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 ยังละแม่ หลับสนิททุกตัวจ้า พี่ถุง พี่มี พี่เฉาก๊วยก็หลับแล้ว ไอ้ถุงก็หลับแล้ว แล้วดูลูกสาวฉัน กุลสตรีแห่งชาติ นอนบ่อายเลยนะจ๊ะสาว เอ้ย วันนี้เอาความน่ารักของเด็กๆ มาฝากด้วยจ้าพี่น้องจ้า จั่งใดอย่าลืมกดหัวใจให้กันเด้อ เดี๋ยวเอาความน่ารักของเด็กมาฝากบ่อยๆ นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า ทาสแมวจ้า